ที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี แอนโทเนีย คว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม เมื่อเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน การประกวด Miss Universe Thailand ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง จัดขึ้นณ อโดลิโฟ เพเนดา เจเนเซียม ประเทศเอลซัลวาดอร์ การประกวดเริ่มขึ้นท่ามกลางความลุ้นและตื่นเต้นของแฟนนางงามทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะแฟนๆนางงามไทยที่คอยเกาะติดการประกวดอย่างใกล้ชิด เพื่อร่วมส่งกำลังใจเชียร์ตัวแทนสายสะพายไทย แอนโทเนียโพซิ้ว มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก คว้ามงสามกลับมาฝากคนไทย โดยมี แปดสิบสี่ สาวงามจากทั่วโลกมาประชันความงามในครั้งนี้โดยแอนโทเนียพิธีกรประกาศให้เป็นประเทศที่ เจ็ด ติดอันดับสาวงาม ยี่สิบ คนในรอบแรกแล้ว จนสามารถผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย รอบ ห้า คนสุดท้าย และรอบ สาม คนสุดท้ายตามลำดับ ซึ่งแอนโทเนียผ่านเข้ารอบ สาม คนสุดท้าย ประกอบด้วยไทยแลนด์ ออสเตรเลีย และนิการากัว และหลังจากพิธีบนเวทีประกาศวินาทีสุดท้ายว่าสาวงามจากนิการากัวคว้ามงกุฎ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ไปครองได้สำเร็จนั้น แปลว่า แอนโทเนียสาวงามจากประเทศไทยได้รองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม แม้แอนโทเนียคว้ารองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งในประวัติศาสตร์ของสาวงามคนไทย ที่เข้ารอบลึกที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี